สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกข้อมูลที่เราได้มานะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่หลายคนน่าจะสนใจกันมาก ก็คือเรื่องการจัดการไขมันในร่างกายเรานี้แหละครับ
สวัสดีค่ะ
เรามีข้อมูลชุดหนึ่งที่เอ่อน่าสนใจทีเดียวจากดรคุณัญญา คือมันครอบคลุมตั้งแต่เรื่องพื้นฐานเลยนะ การกิน การออกกำลังกาย
ค่ะ
ไปจนถึงเคล็ดลับต่างๆ เป้าหมายเราวันนี้ก็คือจะมากลั่นเอาเอ่อแก่นสำคัญให้เข้าใจง่าย ๆ ชัดเจนขึ้น ว่าจะจัดการไขมันยังไงให้มันได้ผลดี
ใช่ค่ะ เรื่องไขมันนี่ใกล้ตัวเรามากนะคะ แล้วความเข้าใจที่ถูกต้องเนี่ยก็สำคัญมากๆกับสุขภาพโดยรวมเลย
ครับผม ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้มีรายละเอียดน่าสนใจหลายอย่างเลยครับ ตั้งแต่กลไกพื้นฐานของร่างกาย จนถึงแนวทางปฏิบัติที่เอ่อจับต้องได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกัน
เยี่ยมเลยครับ งั้นเราเริ่มปูพื้นกันก่อนเลยไหมครับ จากข้อมูลเนี่ยค่ะ ปกติร่างกายคนเรามีไขมันอยู่ประมาณเท่าไหร่คะ แล้วมันชอบไปอยู่ตรงไหน เยอะๆเป็นพิเศษค่ะ ตามข้อมูลนะคะ ร่างกายเราปกติก็จะมีไขมันสะสมอยู่เอ่อประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ของน้ำหนักตัวค่ะ
อ๋อ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์
ใช่ค่ะ ซึ่งก็เป็นเรื่องปกตินะคะ แล้วก็จำเป็นด้วย แต่ว่าเอ่อก็มีแนวโน้มว่าผู้หญิงอาจจะมีสัดส่วนไขมันสูงกว่าผู้ชายเล็กน้อย
ครับ
ส่วนบริเวณที่ไขมันชอบไปสะสมมากๆ อันดับหนึ่งเลยก็คือหน้าท้องค่ะ
หน้าท้องนี่เอง
ค่ะ อาจจะมากถึง ยี่สิบห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ของไขมันทั้งหมดเลยนะคะ รองลงมาก็แถวๆสะโพก ก้น ต้นขา ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์แต่ตำแหน่งพวกนี้ก็อาจจะต่างกันไปบ้างในแต่ละคนค่ะ
เข้าใจแล้วครับ แสดงว่าไขมันก็เป็นส่วนหนึ่งของร่างกายแหละ แต่ถ้ามันเยอะไปหรือไปกองผิดที่ผิดทางก็อาจจะไม่ดี ทีนี้หลักการสำคัญที่สุดเลยในการควบคุมน้ำหนักหรือไขมันเนี่ย ตามข้อมูลนี้คืออะไรครับ เหมือนเป็นหัวใจหลักเลย
หัวใจหลักเลยจริง ๆ คือเรื่องของสมดุลพลังงานค่ะ Energy Balance
สมดุลพลังงาน
ใช่ค่ะ เป็นหลักการง่าย ๆ เลยเหมือนบัญชีรับจ่ายของร่างกายเรานะคะ คือถ้าพลังงานที่เราใช้ไปในแต่ละวัน มันเท่ากับพลังงานที่กินเข้ามา
ครับ
น้ำหนักตัวเราก็จะค่อนข้างนิ่ง ๆ คงที่
อือฮึ
แต่ถ้าเราใช้พลังงานออกไปมากกว่าที่กินเข้ามา ร่างกายก็จะเริ่มดึงพลังงานสำรอง ซึ่งก็มีไขมันอยู่ด้วย ออกมาใช้ น้ำหนักก็จะลดลง
อ๋อ
กลับกันถ้าเราใช้พลังงานน้อยกว่าที่กินเข้าไป พลังงานส่วนเกินก็จะถูกเก็บเป็นไขมัน น้ำหนักก็เพิ่มขึ้นค่ะ นี่คือแกนหลักจริง ๆ เลย
ชัดเจนดีครับ รับเข้ากับเอาออก งั้นเราลงมาดูฝั่งรับเข้าก่อน เรื่องกินนี่สำคัญมากแน่ๆ จากข้อมูลมีคำแนะนำอะไรที่น่าสนใจบ้างครับว่า ควรกินอะไรหรือเลี่ยงอะไร เพื่อช่วยเรื่องไขมัน
ข้อมูลให้แนวทางไว้ค่อนข้างชัดเจนเลยค่ะ คือแนะนำให้หลีกเลี่ยงอาหารบางกลุ่มไปเลย
เลี่ยงอะไรบ้างครับ
ก็พวกอาหารขยะ junk food ทั้งหลาย เบเกอรี่ที่มีไขมันทรานส์น้ำตาลสูงๆ มันฝรั่งทอด น้ำอัดลมที่หวานๆนะคะ แล้วก็อาหารจานด่วน
ครับ
เหตุผลหลักๆ ก็คือพวกเนี้ยมักจะให้พลังงานสูงปรี๊ดเลย แต่สารอาหารที่มีประโยชน์จริงๆเนี่ยน้อย หรือที่เรียกว่าแคลอรี่ว่างเปล่า empty calories ค่ะ กินแล้วอิ่มแป๊บเดียวแต่แคลอรี่เกินไปเยอะ
อืม
ผักใบเขียว ผักหลากสี อันนี้ใยอาหารวิตามินเกลือแร่สูง แต่แคลอรี่ต่ำ
ดีเลยครับ
ไข่ก็เป็นโปรตีนดีหาง่ายด้วยค่ะ เนื้อสัตว์ไม่ติดมัน อย่างอกไก่ เนื้อปลาก็เป็นโปรตีนสำคัญทำให้อิ่มนานขึ้น
ครับ
ผลไม้ก็เลือกที่ไม่หวานจัดเกินไปนะคะ ได้วิตามินไฟเบอร์ด้วย ส่วนพวกผลิตภัณฑ์จากนมเช่นนมโยเกิร์ต อันนี้อาจจะต้องดูเป็นคนๆไปค่ะ บางคนอาจจะแพ้หรือย่อยไม่ดี หรืออาจจะต้องเลือกแบบไขมันต่ำหน่อย
อ๋อ
การเลือกกินกลุ่มนี้ก็จะช่วยให้ได้สารอาหารครบ ควบคุมแคลอรี่ง่ายขึ้น แล้วก็อิ่มนาน ลดอยากกินจุบจิบได้ด้วยค่ะ
การเลือกกินนี่ดูเหมือนจะส่งผลต่อสุขภาพโดยรวมเลยนะครับ ไม่ใช่แค่เรื่องไขมันสะสม เห็นในข้อมูลมีพูดถึงเรื่องไขมันในเลือดด้วย พวกค่าคอเลสเตอรอล แอล ดี แอล เอช ดี แอล อะไรพวกนั้น
ข้อมูลระบุค่ามาตรฐานคร่าวๆที่ควรรู้ไว้นะคะ
ครับ
คอเลสเตอรอลรวมหรือ total cholesterol ไม่ควรเกิน สองร้อย ค่ะ
สองร้อย
ไตรกลีเซอไรด์หรือ ที จี ควรจะน้อยกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ค่ะ
หนึ่งร้อยห้าสิบ
ส่วน แอล ดี แอล หรือ low density lipoprotein ตัวนี้ที่เขาเรียกว่าไขมันเลวนะคะ
อ๋อ ตัวร้าย
ใช่ค่ะ ถ้ามันสูงไปมันจะไปเกาะตามผนังหลอดเลือด เสี่ยงอุดตัน ค่าปกติควรน้อยกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ ค่ะ
ต้องต่ำกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ
ค่ะ ส่วน เอช ดี แอล หรือ High Density Lipoprotein อันนี้คือไขมันดีค่ะ มีหน้าที่ช่วยเก็บกวาดคอเลสเตอรอลส่วนเกินกลับไปที่ตับ
อืม
ก็เลยช่วยลดความเสี่ยงโรคหัวใจ ค่านี้ยิ่งสูงยิ่งดี ควรจะมากกว่า หกสิบ ค่ะ
เอช ดี แอล ต้องสูงกว่า หกสิบ
ใช่ค่ะ การคุมอาหารโดยเฉพาะลดไขมันอิ่มตัว ไขมันทรานส์ น้ำตาลเนี่ย ก็ช่วยรักษาระดับไขมันพวกนี้ให้อยู่ในเกณฑ์ที่ดีได้ค่ะ
โอเคครับ เราเห็นภาพเรื่องพลังงานเข้าจากการกินแล้ว ทีนี้มาดูฝั่งพลังงานออกบ้าง การเผาผลาญไขมันด้วยการออกกำลังกาย ตรงนี้น่าสนใจมากครับ ร่างกายเราใช้พลังงานจากอะไรบ้างครับตอนออกกำลังกาย มันมีลำดับการดึงมาใช้ยังไง เหมือนมีหลายแหล่งพลังงานเลย
ประเด็นนี้สำคัญมากค่ะ ร่างกายเราฉลาดมากนะคะ มีแหล่งพลังงานสำรองหลายแบบ แล้วก็จะดึงมาใช้ตามลำดับ ตามความหนักแล้วก็ระยะเวลาที่ออกกำลังกายค่ะ ข้อมูลอธิบายลำดับไว้แบบนี้นะคะ
ครับ
หนึ่ง คือวินาทีแรก ๆ เลยประมาณ ศูนย์ถึงสิบ วินาที พวกออกแรงเร็วๆ แรงๆ ฉับพลัน วิ่งเร็วสุดๆ ยกของหนักมาก
ครับ
ร่างกายจะใช้พลังงานด่วนจีที่อยู่ในเซลล์กล้ามเนื้อเลยค่ะ เรียกว่าระบบฟอสฟาเจน เหมือนพลังงานเทอร์โบ แต่มีนิดเดียวแป๊บเดียวหมด
เทอร์โบแต่หมดเร็ว
ใช่ค่ะ สอง พอช่วงสั้นๆ ต่อมาถึงประมาณ สามถึงห้า นาที ถ้ายังออกกำลังกายต่อ ร่างกายจะเริ่มดึงน้ำตาลหรือแป้งที่เก็บในกล้ามเนื้อในรูปไกลโคเจนมาใช้
ไกลโคเจน
ค่ะ กระบวนการนี้เรียกว่าสลายน้ำตาลแบบไม่ใช้ออกซิเจน หรือ anaerobic glycolysis ให้พลังงานเร็ว แต่ก็มีของเสียคือกรดแลคติกทำให้ล้าได้ง่าย
อ๋อ ที่ปวดปวดเมื่อย
ประมาณนั้นค่ะ สาม. พอช่วงปานกลางถึงประมาณ สามสิบ นาที ถ้าออกกำลังกายต่อเนื่องไปอีก ร่างกายก็จะยังใช้ไกลโคเจนเป็นหลักอยู่ แต่จะเปลี่ยนไปใช้กระบวนการที่ใช้ออกซิเจนมากขึ้น หรือ aerobic glycolysis อันนี้จะให้พลังงานได้เยอะกว่านานกว่าแบบไม่ใช้ออกซิเจนค่ะ
ครับ
สี่. ช่วงระยะเวลานานคือหลัง สามสิบ นาทีขึ้นไป อันนี้แหละค่ะจุดที่น่าสนใจสำหรับคนอยากลดไขมัน
อ่าฮะ
คือพอเราออกกำลังกายต่อเนื่อง ความหนักไม่สูงมากไปเรื่อยๆ เกิน สามสิบ นาที ร่างกายจะค่อยๆ ลดการใช้ไกลโคเจนลง แล้วหันมาดึง fatty อิสระหรือ free fatty acid ที่ลอยๆ ในเลือด กับไตรกลีเซอไรด์ที่อยู่ในกล้ามเนื้อ มาเผาเป็นพลังงานมากขึ้นเรื่อย
อ๋อ ดึงไขมันมาใช้
ๆ ใช่ค่ะ ยิ่งออกกำลังกายนานขึ้น เช่น หกสิบ นาที หนึ่งร้อยยี่สิบ นาที หรือนานกว่านั้น ร่างกายก็จะยิ่งใช้ไขมันเป็นเชื้อเพลิงหลักมากขึ้นค่ะ
อ๋อ เป็นอย่างนี้นี่เอง มันเหมือนร่างกายค่อยๆ แบบว่าเปลี่ยนเกียร์การใช้พลังงานสินะครับ จากพลังงานด่วนมาน้ำตาล แล้วค่อยๆ ไปใช้ไขมันเมื่อเครื่องเริ่มติดวิ่งไปได้สักพักแล้ว แสดงว่าถ้าเป้าหมายคือเผาไขมันสะสมโดยตรง ก็ต้องออกกำลังกายให้นานพอที่ร่างกายจะเข้าโหมดเผาไขมัน นี่ใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยค่ะ
แล้วข้อมูลแนะนำว่าต้องนานแค่ไหน หนักแค่ไหนถึงจะเหมาะที่สุดครับ
ใช่ค่ะ การเข้าใจลำดับพลังงานนี้ ช่วยให้เราออกแบบการออกกำลังกายได้ตรงเป้าหมายมากขึ้น ถ้าเน้นลดไขมันสะสมนะคะ ข้อมูลให้หลักการไว้แบบนี้ค่ะ
ครับ
เรื่องความหนักหรือ intensity ควรจะอยู่ระดับปานกลางไม่หนักไป ประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ของอัตราการเต้นหัวใจสูงสุด หรือ max heart rate เอ็ม เอช อาร์
ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ วิธีคำนวณ เอ็ม เอช อาร์ ง่ายๆ ที่ข้อมูลแนะนำคือ เอา สองร้อยยี่สิบ ตั้ง ลบด้วยอายุเราเป็นปี
สองร้อยยี่สิบ ลบอายุ
ใช่ค่ะ เช่น อายุ สี่สิบ ปี เอ็ม เอช อาร์ ก็ประมาณ สองร้อยยี่สิบ สี่สิบ ได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ ครั้งต่อนาที เป้าหมาย ห้าสิบ ถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ก็คือช่วง เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยแปด ครั้งต่อนาทีค่ะ
อ๋อ ประมาณ เก้าสิบถึงร้อยแปด
ค่ะ ระดับนี้จะรู้สึกเหนื่อย แต่ยังพอพูดคุยเป็นประโยคสั้นๆ ได้นะคะ
ครับผม
ส่วนระยะเวลาหรือ duration อันนี้สำคัญมาก คือต้องทำต่อเนื่องนานกว่า สามสิบ นาทีค่ะ
มากกว่า สามสิบ นาทีต่อเนื่อง
ใช่ค่ะ ไม่นับ warm up cool down นะคะ เพราะอย่างที่บอกไปร่างกายจะเริ่มดึงไขมันมาใช้เยอะขึ้นจริง ๆ หลัง สามสิบ นาทีแรกไปแล้ว
ครับ
ความถี่หรือ frequency ก็เพื่อให้เห็นผล ควรออกกำลังกายสม่ำเสมอประมาณ สามถึงห้า วันต่อสัปดาห์ค่ะ
สามถึงห้า วัน
และรูปแบบหรือ type ก็ควรเป็นกิจกรรมที่ใช้กล้ามเนื้อมัดใหญ่ทำซ้ำๆต่อเนื่องใช้ออกซิเจนเป็นหลัก หรือที่เรียกว่าแอโรบิก
แอโรบิก
ค่ะ เช่นเดินเร็ว วิ่งเหยาะๆ ปั่นจักรยาน ว่ายน้ำ เต้นแอโรบิก เลือกกิจกรรมที่หลากหลายก็ช่วยให้ไม่เบื่อทำได้นานขึ้นค่ะ ที่น่าสนใจคือ ข้อมูลเน้นว่าการออกกำลังกายที่ความหนักระดับ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ เอ็ม เอช อาร์ เนี่ย ไม่ใช่แค่ช่วยเผาแคลอรี่นะ แต่เป็นการเน้นใช้ไขมันที่สะสมอยู่ตามส่วนต่างๆ เป็นเชื้อเพลิงหลักเลย
อ๋อ เน้นใช้ไขมัน
ใช่ค่ะ ทำให้ช่วยลดไขมันสะสม แล้วก็ส่งผลให้รูปร่างดูกระชับขึ้น ที่เรียกว่า fit and firm นั่นแหละค่ะ
Fit and firm
ไม่ใช่แค่ผอม แต่ดูแข็งแรงขึ้นด้วยค่ะ
เข้าใจเลยครับ คือถ้าหนักไปร่างกายอาจจะเน้นใช้ไกลโคเจนมากกว่าไขมัน เบาไปก็เผาผลาญไม่มากพอ ต้องหาจุดพอดีพอดี แล้วเวลาก็สำคัญมาก ถ้าออกกำลังกายแค่สั้นๆ แบบ ห้า นาที สิบห้า นาที ผลที่ได้ก็จะต่างออกไปสินะครับ
ใช่เลยค่ะ ข้อมูลเปรียบเทียบให้เห็นภาพชัดนะคะ
ครับ
ถ้าออกกำลังกายแค่ ห้า นาที ผลหลักๆ ก็จะได้ประโยชน์กับกล้ามเนื้อที่ใช้โดยตรง
อืม
ถ้ายาวขึ้นเป็น สามสิบ นาที นอกจากกล้ามเนื้อก็จะเริ่มดีต่อระบบหัวใจการไหลเวียนเลือดมากขึ้น
ครับ
แต่ถ้าต้องการเน้นผลเรื่องลดไขมันสะสมจริง ๆ จังๆ เนี่ย การออกกำลังกายต่อเนื่องนาน หกสิบ นาทีขึ้นไป จะยิ่งเพิ่มประสิทธิภาพการดึงไขมันมาใช้ได้มากขึ้นอย่างชัดเจนเลยค่ะ
หกสิบ นาทีขึ้นไปนี่เห็นผลชัดเรื่องไขมัน
ค่ะ
ทีนี้ในทางปฏิบัติมันมีวิธีออกกำลังกายเยอะมากเลยครับ เดินวิ่งปั่นจักรยานว่ายน้ำเต้น ใช้เครื่องนับก้าวเฉยๆ หรือแม้แต่ยกเวท จากข้อมูลที่เรามีเนี่ยรูปแบบไหนที่ดูเหมือนจะให้ผลเรื่องลดน้ำหนักโดยรวมได้ดีที่สุดครับ เพราะบางคนอาจจะเน้นลดตัวเลขบนตาชั่งก่อน
เป็นคำถามที่ดีค่ะ เพราะเป้าหมายแต่ละคนอาจจะต่างกัน ข้อมูลมีการสรุปประสิทธิผลเฉลี่ยของการลดน้ำหนักนะคะ ซึ่งมักจะรวมทั้งไขมัน แล้วก็อาจจะมีกล้ามเนื้อลดลงบ้าง จากวิธีต่างๆ ก็น่าสนใจทีเดียวค่ะ
ครับ มีอะไรบ้างครับ
อย่างแรก การใช้เครื่องนับก้าวหรือ pedometer อย่างเดียว ผลอาจจะไม่ชัดเจนนักในการลดน้ำหนักโดยตรง อาจจะลดได้ ศูนย์ถึงหนึ่ง กิโลกรัม
อืม ไม่เยอะเท่าไหร่
ค่ะ เพราะมันเน้นนับก้าวไม่ได้คุมความหนักเวลาโดยตรง ต่อมาแอโรบิกอย่างเดียว เช่นวิ่ง เต้น อันนี้ได้ผลดีกว่า แต่ต้องทำสม่ำเสมอ หนักพอ นานพอ อาจลดได้ประมาณ ศูนย์ถึงสอง กิโลกรัม
ศูนย์ถึงสองโล
ค่ะ ส่วนการออกกำลังกายแบบมีแรงต้าน หรือ weight training อย่างเดียว ข้อมูลชี้ว่าอาจจะไม่ค่อยเห็นผลชัดเจนเรื่องลดน้ำหนักนะคะ
เอาเหรอครับ
ค่ะ อาจจะ ศูนย์ถึงสอง กิโลกรัมเท่า ๆกัน แต่ประโยชน์หลักของ weight คือสร้างและรักษากล้ามเนื้อ ซึ่งสำคัญต่อการเผาผลาญระยะยาว
ครับผม
การผสมผสานระหว่างแอโรบิกกับแรงต้าน ผลลดน้ำหนักก็อยู่ในช่วง ศูนย์ถึงสอง กิโลกรัมคล้ายๆแอโรบิกอย่างเดียว แต่ได้ประโยชน์เรื่องกล้ามเนื้อเพิ่ม
อืม ก็ยังศูนย์ถึงสอง
แต่วิธีที่ให้ผลชัดเจนที่สุดในการลดน้ำหนักนะคะ คือการทำควบคู่กันระหว่างการออกกำลังกาย กับการควบคุมหรือลดแคลอรี่จากอาหาร
ออกกำลังกายบวกคุมอาหาร
ใช่ค่ะ caloric restriction ข้อมูลบอกว่าวิธีนี้ลดน้ำหนักได้มากที่สุดถึง ศูนย์ถึงเก้า กิโลกรัมเลยค่ะ
โอ้โหศูนย์ถึงเก้ากิโลกรัม ต่างกันเยอะเลยนะครับ
ต่างกันมากค่ะ
แสดงว่าต่อให้ออกกำลังกายหนักแค่ไหน แต่ถ้ายังกินเหมือนเดิม หรือมากกว่าเดิม ผลเรื่องลดน้ำหนักรวมๆ ก็อาจจะไม่เป็นไปตามคาด การปรับเรื่องอาหารไปด้วยนี่คือตัวเปลี่ยนเกมจริงๆสินะครับ
ใช่เลยค่ะ
เอาล่ะ สมมุติว่าเราพร้อมแล้ว จะเริ่มทั้งปรับอาหารออกกำลังกาย การเตรียมตัวนี้สำคัญไหมครับ ต้องเตรียมอะไรเป็นพิเศษบ้าง ก่อนจะไปออกกำลังกายลดไขมัน
สำคัญมากค่ะ การเตรียมตัวที่ดีจะช่วยให้เราออกกำลังกายได้ปลอดภัย มีประสิทธิภาพแล้วก็ทำได้ต่อเนื่องนะคะ ข้อมูลแนะนำให้เตรียมตัวหลักๆ สาม ด้านค่ะ
ครับ มีอะไรบ้างครับ
หนึ่ง. เตรียมใจค่ะ อันนี้สำคัญไม่แพ้กันเลย
เตรียมใจ
ใช่ค่ะ ต้องเข้าใจก่อนว่าการลดไขมันต้องใช้เวลาและความสม่ำเสมอ ข้อมูลบอกว่าอาจจะต้องใช้เวลาอย่างน้อย หก เดือนขึ้นไป ถึงจะเห็นผลชัดเจนยั่งยืน
หก เดือน
ค่ะ อย่าเพิ่งท้อถ้าเดือนแรกยังไม่เห็นผลมาก แล้วคนที่ไม่เคยออกกำลังกายมาก่อน อาจจะมีปวดเมื่อยกล้ามเนื้อบ้างช่วงแรก เป็นเรื่องปกติค่ะ no pain no gain
ครับ
แต่ถ้าปวดรุนแรงผิดปกติ หรือปวดข้อควรหยุดพักปรึกษาแพทย์นะคะ ที่สำคัญคือพยายามหากิจกรรมที่เรารู้สึกสนุก หรือชอบ อาจจะชวนเพื่อน ฟังเพลง หาสถานที่ดีๆ จะช่วยให้อยากทำต่อค่ะ
หาอะไรที่ชอบทำ
ค่ะ สอง. เตรียมกาย เรื่องเสื้อผ้าก็เลือกชุดสบายๆ ระบายอากาศดีไม่รัดไป รองเท้าต้องเหมาะกับกิจกรรมพอดีเท้าป้องกันบาดเจ็บ อุปกรณ์เสริมอย่างนาฬิกาจับชีพจร ก็อาจจะช่วยคุมความหนักได้ตรงเป้าหมายขึ้น
ครับ
แล้วที่ห้ามลืมเด็ดขาดคือ warm up ก่อนเริ่ม และยืดเหยียดหรือ cool down หลังออกกำลังกายเสร็จ เพื่อเตรียมกล้ามเนื้อ หัวใจ ลดเสี่ยงบาดเจ็บช่วยฟื้นตัวค่ะ
Warm up cool down สำคัญ
ค่ะ สาม. เตรียมเรื่องน้ำดื่ม ดื่มน้ำให้พอสำคัญมาก ควรดื่มสักหนึ่งแก้วประมาณ สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร ก่อนออกกำลังกายสัก สามสิบ นาที แล้วก็จิบเรื่อยๆ ระหว่างและหลังออกกำลังกายป้องกันขาดน้ำทำให้เหนื่อยง่ายค่ะ
ดื่มน้ำก่อนระหว่าง หลัง
ใช่ค่ะ แล้วก็มีข้อควรระวังเพิ่มสำหรับคนที่มีโรคประจำตัว เช่น โรคหัวใจ เบาหวาน ความดัน หรือมีปัญหาข้อเข่าข้อเท้า ควรปรึกษาแพทย์ก่อนเริ่มเสมอนะคะ เพื่อเลือกประเภท ความหนักที่เหมาะสม ปลอดภัย แล้วก็เตรียมยาประจำตัวให้พร้อมด้วยค่ะ
ครบถ้วนดีมากครับ เตรียมทั้งใจ กาย อุปกรณ์ ความปลอดภัยเลย อีกเรื่องที่ดูเหมือนเล็กน้อย แต่สำคัญคือการหายใจครับ ตอนออกกำลังกายเนี่ยเราควรหายใจยังไง มีเทคนิคพิเศษที่ข้อมูลแนะนำไหมครับ ที่จะช่วยให้เราเหนื่อยช้าลง ออกกำลังกายได้ดีขึ้น
การหายใจนี่ไม่เล็กน้อยเลยนะคะ มันคือหัวใจของการส่งออกซิเจน หรือ โอ ทู ไปให้เซลล์ใช้เผาพลังงานเลยค่ะ
อ๋อ ครับ
ถ้าเราหายใจตื้นๆ หรือกลั้นหายใจตอนออกแรง จะนำให้ร่างกายได้ โอ ทู ไม่พอ แล้วก็กำจัดคาร์บอนไดออกไซด์หรือ ซี โอ ทู ที่เป็นของเสียออกไปได้ไม่ดี พอ ซี โอ ทู คั่งก็จะรู้สึกเหนื่อยล้า กล้ามเนื้อทำงานไม่เต็มที่
อืม
ข้อมูลแนะนำเทคนิคการหายใจที่มีประสิทธิภาพคือ การหายใจด้วยหน้าท้องค่ะ diaphragmatic breathing
หายใจด้วยท้อง
ใช่ค่ะ วิธีฝึกง่ายๆ คือลองนอนหงาย วางมือข้างหนึ่งบนอก อีกข้างบนท้อง แล้วสูดหายใจเข้าทางจมูกช้าๆ ลึกๆ พยายามให้มือที่ท้องยกขึ้น
ให้ท้องป่อง
ใช่ค่ะ ส่วนมือที่อกขยับน้อยสุด แล้วค่อยๆ ผ่อนลมหายใจออกทางปาก ยาวๆ จนท้องแฟบ การฝึกแบบนี้บ่อยๆ จะช่วยให้เราเอาไปใช้ตอนออกกำลังกายได้ดีขึ้น หายใจลึกขึ้น รับ โอ ทู มากขึ้น เหนื่อยช้าลงค่ะ
น่าสนใจครับ ต้องลองฝึกดู เหมือนเพิ่มประสิทธิภาพให้เครื่องยนต์ร่างกายเลยนะครับ เอาละครับ เราคุยเรื่องอาหารหลักออกกำลังกาย เตรียมตัวไปแล้ว ทีนี้ในข้อมูลมีพูดถึงตัวช่วยอื่น ๆ บ้างไหมครับ อย่างพวกสารอาหารเสริมต่างๆ ที่อาจจะมีส่วนช่วยเรื่องลดไขมัน หรือสนับสนุนการออกกำลังกาย
มีกล่าวถึงค่ะ ข้อมูลรวบรวมสารอาหารเสริมหลายชนิด ที่อาจจะมีบทบาทช่วยเสริมได้ แต่ต้องย้ำว่าเป็นการเสริมนะคะ จากพื้นฐานอาหารหลักออกกำลังกายที่ต้องดีก่อน
ครับ เป็นตัวเสริม
ใช่ค่ะ แบ่งเป็นกลุ่มๆตามวัตถุประสงค์ได้ประมาณนี้ค่ะ กลุ่มแรกกลุ่มที่อาจช่วยส่งเสริมการเผาผลาญไขมัน
ช่วยเบิร์นไขมัน
ค่ะ กลุ่มนี้มักจะอ้างว่าช่วยกระตุ้นให้ร่างกายดึงไขมันมาใช้ได้ดีขึ้น ตัวอย่างที่ข้อมูลยกมาก็เช่น สารสกัดจากส้มชนิดพิเศษ ชื่อ Moro Blood Orange
ส้มสีเลือด
ใช่ค่ะ Moro Blood Orange แล้วก็มีกรดไฮดรอกซีซิตริกหรือ เอช ซี เอ จากส้มแขก ซี แอล เอ หรือ ซี แอล เอ แล้วก็สารสกัดจากเมล็ดกาแฟสดที่ยังไม่คั่วค่ะ
อ๋อครับ
อีกกลุ่มคือกลุ่มที่ช่วยสนับสนุนการออกกำลังกาย อาจจะช่วยเรื่องให้พลังงาน ลดความเหนื่อยล้า ฟื้นฟูกล้ามเนื้อ
ช่วยตอนออกกำลัง
ค่ะ ก็มีตั้งแต่แหล่งพลังงานพื้นฐานคือคาร์โบไฮเดรต ไขมันดีอย่างน้ำมันปลา
ครับ
กรดอะมิโน โดยเฉพาะแอลกลูตามีน อันนี้พบมากในกล้ามเนื้อ อาจช่วยซ่อมแซมฟื้นฟู
แอลกลูตามีน
ค่ะ เกลือแร่ก็สำคัญ ชดเชยเหงื่อ พวกโซเดียมโพแทสเซียม คลอไรด์ แล้วก็มีสารอื่น ๆ ที่น่าสนใจ เช่นไอโซมอลทูโลส เป็นคาร์โบไฮเดรตที่ดูดซึมช้า
ไอโซอะไรนะครับ
ๆ ไอโซมอลทูโลสค่ะ ข้อมูลบอกว่าอาจช่วยให้น้ำตาลในเลือดคงที่นานขึ้น แล้วอาจส่งเสริมให้ร่างกายดึงไขมันมาใช้ตอนออกกำลังกายได้มากขึ้นด้วย
อ๋อ น่าสนใจ
ค่ะ แล้วก็มีคาเฟอีนจากกาแฟ สาร อี จี ซี จี จากชาเขียว แล้วก็แอลคาร์นิทีนที่ช่วยขนส่งไขมันเข้าโรงงานเผาผลาญในเซลล์ค่ะ
มีหลายตัวเลยนะครับ แต่ละตัวก็ดูเหมือนจะมีกลไกต่างกันไป เจาะไปที่ตัวแรกที่น่าสนใจหน่อยครับ Moro Blood Orange ส้มอะไรนะครับทำไมถึงถูกพูดถึงเรื่องลดไขมันมันมีอะไรพิเศษครับจากข้อมูล
ค่ะ Moro Blood Orange เป็นส้มสายพันธุ์หนึ่งจากอิตาลีค่ะ เนื้อสีแดงเข้มเหมือนเลือดเลย ที่น่าสนใจเพราะข้อมูลบอกว่ามันอุดมไปด้วยสารพฤกษเคมีดีๆ หลายชนิด โดยเฉพาะกลุ่มแอนโทไซยานิน
แอนโทไซยานิน
ใช่ค่ะ ที่ให้สีแดงม่วง เป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ทรงพลังมาก แล้วก็มีสารอื่นอย่างกรดไฮดรอกซีซินามิกส์ ฟลาโวนอยด์ไกลโคไซด์ วิตามินซีด้วยค่ะ
ครับ แล้วมันช่วยเรื่องไขมันยังไงครับ
คุณประโยชน์ที่ข้อมูลเชื่อมโยงมานะคะ ก็มีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระสูง ช่วยชะลอวัย
อืม อาจช่วยเร่งการเผาผลาญไขมัน มีงานวิจัยบางชิ้นที่ข้อมูลอ้างอิง ชี้ว่าสารสำคัญในส้มนี้ โดยเฉพาะแอนโทไซยานิน อาจมีส่วนช่วยยับยั้งการสะสมไขมัน และการขยายขนาดของเซลล์ไขมัน
ยับยั้งเซลล์ไขมัน
ประมาณนั้นครับ ซึ่งก็ส่งผลดีต่อการควบคุมน้ำหนัก รูปร่าง และก็อาจลดความเสี่ยงโรค เช่น หลอดเลือดอุดตัน ไขมันพอกตับ แล้วก็มีประโยชน์อื่น ๆ อย่าง เสริมภูมิคุ้มกันช่วยย่อยอาหารด้วยครับ
ฟังดูน่าสนใจมาก โดยเฉพาะที่อาจจะมีผลกับเซลล์ไขมันโดยตรง แล้วอีกตัวที่พูดถึง แอลกลูตามีนล่ะครับ ตัวนี้ได้ยินบ่อยๆ ในกลุ่มคนออกกำลังกาย มันมีบทบาทสำคัญยังไงตามข้อมูลครับ
แอลกลูตามีนเป็นกรดอะมิโนชนิดหนึ่งค่ะ ที่น่าสนใจคือข้อมูลบอกว่ามันเป็นกรดอะมิโนที่มีปริมาณมากที่สุดในกล้ามเนื้อลายเราเลยนะครับ
มากที่สุดในกล้ามเนื้อ ใช่ค่ะ ร่างกายสร้างเองได้ แต่ตอนที่ร่างกายเครียดๆ เช่นออกกำลังกายหนักมาก หรือฟื้นตัวจากบาดเจ็บ ร่างกายอาจจะต้องการกลูตามีนมากขึ้น
ครับ และประโยชน์คือ
ประโยชน์ที่ข้อมูลกล่าวถึงนะคะ คืออาจช่วยในการสังเคราะห์โปรตีน ซึ่งจำเป็นต่อการซ่อมแซม สร้างกล้ามเนื้อหลังออกกำลังกาย
ซ่อมแซมกล้ามเนื้อ
ค่ะ อาจช่วยลดการสลายตัวของกล้ามเนื้อ โดยเฉพาะตอนคุมอาหาร หรือออกกำลังกายหนัก อาจช่วยเพิ่มการหลั่งโกรทฮอร์โมน
Growth Hormone
ค่ะ ซึ่งสำคัญกับการเติบโต ซ่อมแซมเซลล์ เผาผลาญไขมัน แล้วก็อาจสนับสนุนระบบภูมิคุ้มกัน เพราะการออกกำลังกายหนักๆ อาจทำให้ภูมิคุ้มกันตกชั่วคราว กลูตามีนเป็นแหล่งพลังงานให้เซลล์ภูมิคุ้มกันค่ะ
อืม ช่วยภูมิคุ้มกันด้วย
ค่ะ แล้วก็เป็นสารตั้งต้นของกาบา ช่วยสมองผ่อนคลาย แล้วก็อาจช่วยเรื่องสุขภาพลำไส้ด้วยค่ะ อย่างไรก็ตาม สิ่งสำคัญที่ข้อมูลเน้นย้ำ คือการเลือกใช้สารอาหารเสริมพวกนี้ ควรดูให้สอดคล้องกับเป้าหมายหลักของการออกกำลังกายของเราค่ะ
ต้องดูเป้าหมาย
ใช่ค่ะ เช่น ถ้าเป้าหมายคือเน้นเผาผลาญไขมัน ก็อาจจะมองหาสารที่ช่วยเรื่องใช้ไขมันอย่าง Molo Blood Orange L-Carnitine คู่กับการออกกำลังกายแบบแอโรบิกในโซนเผาไขมัน
ครับ
ถ้าเป้าหมายคือควบคุมน้ำหนักโดยรวมรักษารูปร่าง อาจจะพิจารณาสารช่วยเผาไขมัน คู่กับสารช่วยรักษากล้ามเนื้อ อย่าง L-กลูตามีน เพื่อไม่ให้น้ำหนักที่ลด เป็นการเสียกล้ามเนื้อไปเยอะ
อ๋อ รักษากล้ามเนื้อ
ค่ะ แต่ถ้าเป้าหมายคือสร้างกล้ามเนื้อให้ใหญ่ แข็งแรง อันนี้ต้องเน้นโปรตีนกับคาร์โบไฮเดรตให้พอเป็นหลักเลย สารเสริมอื่น ๆ อาจจะเป็นตัวประกอบค่ะ
ชัดเจนขึ้นเยอะเลยครับ ต้องดูเป้าหมายเป็นหลัก แล้วเลือกใช้ให้เหมาะสม ควบคู่ไปกับการปรับพื้นฐานเรื่องกิน ออกกำลังกายให้ดีก่อน โอเคครับ วันนี้เราได้เจาะลึกข้อมูลกันมาพอสมควรเลย ตั้งแต่เข้าใจเรื่องไขมัน สมดุลพลังงาน วิธีเลือกกินอาหาร กลไกการใช้พลังงานตอนออกกำลังกาย หลักการออกกำลังกายเพื่อเผาไขมัน ทั้งความหนัก เวลา ความถี่ รูปแบบ
ค่ะ
ไปจนถึงการเปรียบเทียบผลของวิธีต่างๆ ที่ชี้ว่าคุมอาหารเพื่อนี่สำคัญมาก ปิดท้ายด้วยภาพรวมสารอาหารเสริม แล้วทั้งหมดนี้พอจะสรุปเป็นภาพใหญ่ให้เราเข้าใจง่าย ๆ ได้ไหมครับว่า มันหมายความว่าอย่างไร So what does this all mean?
ค่ะ ถ้าให้สรุปภาพใหญ่จากข้อมูลทั้งหมดนี้นะคะ ก็คือการจัดการไขมันในร่างกายให้มีประสิทธิภาพ ยั่งยืนเนี่ย มันไม่ได้มีสูตรวิเศษหรือทางลัดทางใดทางหนึ่ง
ไม่มีทางลัด
ใช่ค่ะ แต่มันเป็นเรื่องของการผสมผสานอย่างเข้าใจ ทั้งการปรับพฤติกรรมการกินอย่างฉลาด เลือกของดี คุมปริมาณ และการออกกำลังกายที่ตรงเป้าหมายและสม่ำเสมอ
ครับ
โดยอาศัยความเข้าใจกลไกการทำงานของร่างกายตัวเอง ทั้งเรื่องสมดุลพลังงาน ลำดับการใช้พลังงาน ความต่อเนื่องคือหัวใจสำคัญจริง ๆ ค่ะ สิ่งที่น่าสนใจคือ what's fascinating here is
ครับ
การที่ข้อมูลชี้ให้เห็นว่าร่างกายเรามีระบบที่ซับซ้อน แต่ก็ปรับตัวได้ การเรียนรู้ที่จะทำงานร่วมกับระบบเผาผลาญกลไกธรรมชาติของร่างกาย แทนที่จะไปฝืนมันอย่างเดียว
ทำงานร่วมกับร่างกาย
ใช่ค่ะ เช่น เลือกออกกำลังกายในโซน ในเวลาที่เหมาะกับการใช้ไขมัน หรือเลือกกินอาหารที่ส่งเสริมเป้าหมาย มันจะช่วยให้เราไปถึงเป้าหมายสุขภาพได้ง่ายขึ้น แล้วก็ยั่งยืนกว่าค่ะ
เป็นบทสรุปที่เห็นภาพชัดเจนเลยครับ ไม่ใช่การหักดิบ แต่เป็นการทำงานร่วมกับร่างกายอย่างเข้าใจ สุดท้ายนี้หลังจากเราพิจารณาข้อมูลทั้งหมดมาแล้ว ก็อยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดให้ผู้ฟังได้ลองนำไปปรับใช้ดูนะครับ
ค่ะ
อะไรคือก้าวแรกที่ดูเป็นไปได้มากที่สุด และเหมาะสมกับตัวเองที่สุด ที่จะเริ่มลงมือทำวันนี้หรือสัปดาห์นี้ เพื่อเริ่มต้นการเดินทางจัดการไขมัน
อืม
อาจจะไม่จำเป็นต้องทำทุกอย่างที่เราคุยกันมาทั้งหมดในวันแรก แต่ลองเลือกแค่หนึ่งหรือสองอย่างที่คิดว่าทำได้จริงทำได้ต่อเนื่องที่สุดก่อน เช่น อาจจะเริ่มจากลดน้ำหวาน หรือตั้งเป้าเดินเร็วให้ได้ สามสิบ นาที สาม วันต่อสัปดาห์
เริ่มเล็กๆก่อน
ใช่ครับ การเริ่มต้นจากจุดเล็ก ๆ ที่ยั่งยืน อาจเป็นบันไดก้าวสำคัญสู่การเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ในระยะยาวก็ได้นะครับ